ประสบการณ์ขนหัวลุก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 กลับมาพบกับท่านอีกในค่ำคืนนี้ วันนี้เราจะเสนอในท้องเรื่อง มาม่าเป็นเหตุ เอ็กโค ได้รับการสนับสนุนจากจึงนายกก เรามาฟังกันเลย หลังจากเราโดนตุ๊กแกเรียกพี่จนขวัญหนีดีพอแล้ว หลายวันหลังจากนั้น เราก็ไปบอกบ้านลุงแว่นที่อยู่ข้างๆบ้านผมให้แกทำบุญบ้านซะ แกบอกว่าแกเองก็เคยได้ยินอะไรแปลกๆแบบนี้ หลายครั้งแล้วพอเราไปบอกแกก็เชื่อ แล้วแกก็จัดการทำบุญบ้านทั้งให้หลวงตาบัวมาปัดรังควานให้ ซะจนทุกอย่างเรียบร้อยหมดห่วง หลวงตาท่านว่าพวกนี้เป็นสัมภเวสีผีเร่ร่อน มาหาที่สิงสู่และยังไม่ละกิเลส คือชอบกลั่นแกล้งแม้กลายเป็นผีแล้วก็ยังไม่เลิก มันก็เลยชอบออกมาหลอกคนนั้นคนนี้เสมอๆ แต่หลังจากนี้ไปทำบุญไปแล้วมันคงไม่มาอีกแล้วละ และ ตั้งแต่วันนั้นลุงแว่นแกก็เลยชอบ เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่าง ร้านพี่แป้นกับบ้านแกอยู่เสมอ จะว่าไปแล้วเดิมทีลุงแว่นแกไม่ได้อยู่แถวนี้ ก่อนหน้านี้ คุณออสที่เป็นเจ้าของบ้านได้อยู่กับครอบครัวมาก่อนจนแกมาเสียไปอย่างปัจจุบันทันด่วน เมียแกก็เลยให้ลุงแว่นกับป้ามาอยู่เป็นเพื่อน ว่ากันว่าป้าที่เป็นเมียลุงแว่นแกเคยเลี้ยง เมียคุณออสมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ทั้งคุณหมูที่เป็นพี่ชายเมียคุณออสก็ด้วย อีกทั้งระยะเวลานี้คุณหมูก็ไม่อยู่ไปทำงานเป็นกุ๊กอยู่ที่ต่างประเทศ ดังนั้นเมียแกก็เลยไหว้วานลุงแว่นและเมียแก ที่พวกเราเรียกว่าป้าให้มาดูแลบ้านแทน แกบอกว่า เพราะไว้ใจกันและอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ ดังนั้นก็เลยไว้ใจกัน และวันว่างๆแกก็ช่วยงานในบ้านสารพัด พูดง่ายตอนนี้เรื่องในบ้านก็ได้ป้ากับลุงนี่แหละที่จัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพ แรกๆที่ลุง <coughs> มาอยู่ก็ยังไม่ค่อยซี้ไม่ค่อยสนิทกับพวกผมนัก เพราะ <coughs> เวลานั้นแก ไม่ได้ว่างอย่างทุกวันนี้จนเมื่อปีกายที่ผ่านมาแกเกษียณก็เลยต้องมาอยู่บ้าน แกก็เลยมีเวลาว่างมากขึ้นดังนั้นพอว่างไม่มีงานในบ้านแกก็มักจะขี่จักรยานคันเก่งของแกไปหน้าปากซอยทุกครั้ง ที่แกไปที่หน้าปากซอยก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับแกไปที่ร้านของพี่แป้นนั่นแหละ แรกๆยังไม่สนิทกันแกก็ซื้อเหล้าขาวเป๊กนึงกรึบแล้วแกก็ขี่รถกลับมาบ้านแต่พอหลังๆเริ่มซี้เริ่มสนิทกันแกก็มักจะมาคุย โอ้เอ้อยู่กับพวกเราอยู่ที่ร้านพี่แป้นเสมอ ยิ่งแกรู้ว่าพวกผมบ้าๆบอๆและชอบเรื่องพิลึกพิลึกอยู่ด้วยแล้วแกก็ยิ่งสนุกแกชอบไหว้วานให้ผม ไลท์หนัง <coughs> มาให้แกดูด้วย แกบอกว่าแกขี้เกียจไปเช่าก็เท่านั้นผมเองก็เห็นว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ไม่เป็นไรก็เลย ไลท์หนังบ้างเอาหนังโป๊ไปให้แกยืมบ้างสนุกกันไปเลยทีนี้หลังๆแกก็เลยมาคุยกับพวกเราบ่อยขึ้น วันไหนที่ไม่มีใครเลย ก็มักจะเห็นแกเอาเก้าอี้ออกมานั่งหน้าร้านพี่แป้นแล้วก็ยืนคุยกับพี่เล็กบ้างคุยกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบ้าง หรือไม่ก็กับแม่ค้าขายกล้วยแขกที่ตั้งรถ อยู่หน้าร้านพี่เล็กนั่นเองแต่ที่พวกเราเห็นกันจนชินตาน่าจะเป็นแกกับจักรยานคันเก่านี่แหละไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนาแกติดจักรยานเหมือนที่ไอ้ปูมันติดบุหรี่เลยวะ พี่แป้นเอ่ยขึ้นมาในวันหนึ่งที่พวกเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาจริงเหรอพี่แกติดจักรยานขนาดนั้นเลยเหรอนายปูหันไปถาม ถึงตรงนี้ผมเลยบอกว่าจริงสิวะไม่ต้องอะไรหรอกบ้านข้ากับบ้านแกรั้วติดติดกัน เองก็เห็นความจริงจะมาบ้านข้าเดินมาก็ได้แล้ว 3-4 ก้าวเท่านั้นเองแต่ไม่ไหว ใกล้ขนาดนั้นแกยังต้องอุตส่าห์เอาจักรยานมาเลยเองคิดดูสิข้าว่าเดินมายังเร็วกว่าเลยบางที แกออกไปจากบ้านข้าเข็นรถยังไม่ทันจะขึ้นขี่เลยต้องลงเพราะถึงบ้านแกแล้ว เอ้ยแกจะติดรถอะไรขนาดนั้นวะ พี่อ้อมหันมาถามพลางทำหน้าชอบกลเรื่องนี้ไม่มีใครบอกได้ว่าทำไมแกถึงคลั่งไคล้การขี่จักรยานมากขนาดนั้นจะไปไหนใกล้ไกลแกไม่เคยเดินเลยเอาแต่ขี่จักรยานอยู่เสมอไปตลาดก็ขี่ไปทางรถไฟไปซื้อกับข้าวมาร้านพี่แป้นแม้กระทั่งบ้านผมอย่างที่เล่าไปแล้วแกก็ไม่วายจะขี่รถมาผมว่าบางครั้งแกใช้ชีวิตอยู่บนอานจักรยานมากกว่าอยู่บนพื้นเสียอีก แล้วแบบนี้เวลาแกนอน แกนอนบนจักรยานหรือเปล่าวะ พี่ตี๋ถาม ซึ่งเรียกเสียงฮาได้พอสมควร วันนั้นเราคุยกันแต่เรื่องของแกตั้งแต่บ่ายๆ จนถึงบ่าย 4 โมง แต่ในขณะที่พวกเรากำลังคุยกันเพลินอยู่นั้น จู่ๆลุงแว่นแกก็ขี่จักรยานพรวดพราดเข้ามาในร้าน พี่แป้นตกใจจนร้องเสียงหลง เฮ้ยลุงอะไรกัน ทำไมขี่จักรยานเข้ามาในร้าน เดี๋ยวก็ชนข้าวของพังหมดหรอก พี่แป้นว่าพลางหัวเราะพลาง แต่แล้วก็หยุดหัวเราะทันทีที่เห็นหน้าของลุงแว่นแก เพราะวันนี้แกขี่มาหน้าตาตื่นเลยทีเดียว เฮ้ย เป็นอะไรไปลุงหน้าตาไม่ดีเลย อ้าวลุง ลงจากรถก่อน พี่เล็กว่าแล้วให้พวกเราช่วยแกลงจากรถ ผมเองรู้สึกว่าวันนี้แกแปลกทีเดียว พี่อ้อมแอบกระซิบกับพวกเราว่า แหมวันนี้ลุงแว่นแกเปิดตัวได้เท่เลยเว้ย ทำเอาพวกเราต้องแอบหัวเราะกันเบาๆ พอลุงแว่นลงมานั่ง แกก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ พลางมองหน้าพวกเรา มองคนนั้นที มองคนนี้ที เราเองก็ไม่รู้ว่าแกจะมาไม้ไหน ต่างคนต่างงงไปตามๆกัน จนพี่แป้นต้องทะลุกลางป้องขึ้นมาว่า แล้วนี่เป็นอะไรไปลุง จู่ๆก็พรวดพราดเข้ามาแบบนี้ ใครไล่ลุงมาเหรอ แกอึ้งไปครู่ใหญ่ แล้วก็พูดทะลึ่งพรวดขึ้นมาว่า นี่แน่ ลุงว่าลุงโดนผีหลอก <coughs> มันเล่นงานอีกแล้วล่ะ พอแกพูดเรื่องผีพวกเราต่างสะดุ้งไปตามๆกัน พี่อ้อมนั้นคงรู้สึกเหมือนถูก เข็มแทง เพราะเรื่องอะไรก็มาเถอะ แต่เรื่องผีนี่บอกตรงๆ พวกเราไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยเลย แต่ถึงกระนั้นวันนั้นพวกเราต่างก็อยากรู้เรื่องที่แกโดนดีมา แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงกัน แกนิ่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าเรื่องของแกให้พวกเราฟัง เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง แกหยุดเล่าพลางลำดับ เรื่องราวช้าๆ คือเมื่อคืนนี้นะ ลุงยืมหนัง VCD ของ นายมดไปจำได้ไหม แกหันมาถามผมพยักหน้าจำได้ครับ แกก็ว่านั่นแหละเพราะหนังนายมดสนุกมาก ลุงดูแล้วก็เลยดูยาวตั้งแต่3 ทุ่มกว่าไปจน5 ทุ่ม เอ๊ะ ประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆได้แล้วมั้ง แกว่าทีนี้ลุงดูแล้วก็ติดพันไม่อยากเลิก อีกทั้งลุงเองก็อยู่คนเดียวด้วย แกบอกว่าบ้านนั้นเขาไม่อยู่ เมียคุณออสกับลูกสาวก็ไปต่างจังหวัด พวกคุณโอ๊ตคุณหนึ่งและแฟนๆเขาก็ไปเที่ยวกันดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไม่กลับเลย อีกทั้งป้าเขาก็กลับไปบ้านด้วย เผอิญหลานลุงไม่สบาย แกว่า เพราะเหตุนั้นเมื่อคืนแกอยู่บ้านคนเดียว พออยู่คนเดียวลุงไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเอาหนังที่ยืมนายมดออกมาดู พวกหนังแอคชั่นหนังอะไรพวกนั้นแหละ ลุงเองก็ชอบอยู่แล้ว พอดูทีนี้ก็เลยยาวเลยดูตั้งแต่3 ทุ่มไปเรื่อยจน5 ทุ่มกว่า จนไปได้เรื่องหนึ่งได้ก็กะว่าจะดูต่ออีกสักเรื่องสองเรื่องเลย แกบอกว่าจริงๆอ่ะแกกะจะดูให้ตาสว่างคาให้สว่างคาตาแล้วถึงจะนอนเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดแกไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ดังนั้นแกก็เลยเอาเลยจะดูหลายเรื่องขนาดนี้โดยใช้เวลานานขนาดนั้นเสบียงก็เป็นเรื่องสำคัญแกบอกว่าดูๆไปแล้วพอดึกๆแกหิวนะทีนี้ปกติเวลาหิวแกก็จะเข้าครัวหากับข้าวหรืออาหารที่เหลือจากเมื่อเย็นมาทานรองท้องได้เพราะป้าแกทำไว้เยอะแต่อีทีนี้เมื่อวานป้าแกก็เกิดจะไม่อยู่ พอป้าเขาไม่อยู่ลุงก็เลยต้องออกไปซื้อมากินในมื้อเย็นดังนั้นกลางดึกขนาดนี้ลุงก็เลยไม่มีอะไรกินหาอะไรกินไม่ได้เพราะอาหารเย็นเราไม่ได้ทำกับข้าวเอาไว้นั่นเอง จนเข้าไปดูในครัวก็ขี้เกียจพอขี้เกียจก็มานั่งติดเตามาทำอะไรอีกเสียเวลาเพราะอยากจะไปดูหนังต่อเร็วก็เลยเข้าครัวไปหาไปรื้อพวกมาม่าพวกบะหมี่อะไรมากินแต่ให้ตายเหอะแกสบถออกมาเสียงดัง จะว่ามันเป็นความซวยของลุงก็ได้นะ วันนั้นไอ้พวกมาม่าไวๆอะไรพวกนี้ที่บ้านเขาซื้อเก็บๆกันเอาไว้มันเกิดหมดซะอีกแกบอกว่าท่าทางจะพวกคุณหนึ่งพาเพื่อนมานั่งเล่นกินเหล้ากินเบียร์กันวันก่อนแล้วคงหิวเลยเอาไปทำกินกันจนหมด แล้วทีนี้ก็คงจะลืมซื้อมาเก็บไว้ด้วยเป็นแน่สุดท้ายลุงคิดว่าหน้าปากซอยบ้านเรามันมีร้านเซเว่นอยู่มันเปิดตลอดคืน สู้ลุงขี่จักรยานออกไปปื๊ดเดียวไปซื้อแล้วกลับมากินเลยน่าจะดีกว่าจะต้องลุกมาติดเตามาเจียวไข่อะไรให้ยุ่งยากอีกคิดดังนั้นปุ๊บลุงก็เอาเลยแกก็บอกว่าแกออกไปเอาจักรยานที่จอดพิงเอาไว้ข้างๆบ้านพอออกมานอกบ้านก็รู้สึกได้ถึงลมเย็นๆแกว่าแม่ วันนี้ลมมันแรงดีซะเหลือเกินแกก็เอารถจักรยานออกมาตอนจะออกมาจิ้งจกมันทักเสียงจุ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 ดังลั่นเลยนะคนโบราณเขาถือไงว่าจะไปไหนถ้าจิ้งจกทักแสดงว่าจะมีเรื่องอะไรแน่ๆแต่ลุงไม่ได้สนใจพอเอารถ ได้ก็ออกเลย แกขี่รถมาเรื่อยๆได้พักเดียวแกรู้สึกแปลกๆแกว่าพลางๆถึงตรงนี้แกก็หยุดเล่ากลืนน้ำลายดังเฮือก เราก็เลยถามแกว่ามีอะไรลุงเจออะไรเข้าเหรอแกว่าไม่ได้เจออะไรหรอกแต่แกรู้สึกแปลกๆเท่านั้นเองเพราะปกติ แกก็เติมลมล้อรถจักรยานของแกจนเต็มอยู่เสมอแต่วันนี้ไงรู้สึกว่ารถมันหนักๆก็ไม่รู้แฮะแกว่าแรกๆก็ไม่เท่าไหร่พอมาถึงกลางซอยลุงรู้สึกว่ารถมันหนักเหลือเกินหรือว่ายางมันไม่มีลมก็ไม่รู้แต่ก็ไม่ใช่วันก่อนลุงยังเติมลม <coughs> ล้อมันยังแข็งอยู่เลย ลุงก็ถีบไปต่อแต่มันหนักขึ้นเรื่อยทุกทีไม่น่าเชื่อรถลุงจะหนักได้ขนาดนี้ลุงหันไปดูล้อไปดูยางมันก็ไม่มีอะไรนี่นะแต่ถ้าว่า ชั่วจังหวะหนึ่งพอลุงขี่จักรยานผ่านเสาไฟฟ้าหน้าบ้านในอ้อมเข้าตรงนั้นสว่างเพราะเสาไฟฟ้า ไม่โดนต้นไม้บังลุงเห็นเงา รถลุงอย่างชัดเจนเลยแกบอกว่า เงารถแกทอดยาวไปตามถนน แกก็มองดูเงาไปพลาง แต่แล้วแกก็สะดุ้งขึ้นมาทันที แกว่าแกตกใจจริงๆเพราะเงาที่ถนนนั้นนอกจากจะมีเงาแกที่กำลังถีบจักรยานอยู่แต่ข้างหลังแกก็ดูเหมือนจะมีเงาใครคนหนึ่งซ้อนท้ายอยู่ด้วย โอ้ยแกบอกว่าถึงตรงนี้แกใจหายวาบเลยทีเดียวเพราะเมื่อตะกี้แกหันไปมองก็ไม่เห็นใครว่าจะเป็นนายอ้อมแอบ ออกมานั่งซ้อนท้ายแกแกล้งแกเล่นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แกขี่ไปชำเลืองดูไปก็เห็นว่าเงานั้นเป็นเงาคนแน่ๆแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลังแกนี่เอง แกใจไม่ดีแล้วใจสั่นมือสั่นไปหมดคิดในใจคือเอ้ยไม่ควรลดหาที่เลย แกแข็งใจถีบต่อมาจนผ่านบ้านพี่อ้อมจวนจะถึงหน้าปากซอยอยู่แล้วจู่ๆแกก็รู้สึกว่าเบาะข้างหลังของแกเบาขึ้นเยอะเวลานี้แกขี่รถได้คล่องขึ้นไม่หนักเหมือนเมื่อกี้อีกแล้วแกค่อยๆหันไปชำเลืองดูก็เห็นว่าเงาที่ว่านั้นหายไปแล้วจริงๆเวลานี้ไม่มีเงาอยู่แล้วแกค่อยโล่งใจถีบรถอย่างสบายใจจนออกมาจนถึงปากซอยอยู่แล้ว แกบอกว่าแกนึกยังไงไม่รู้พอพ้นปากซอยมาปุ๊บแกหันไปมองดูปรากฏว่าแกเห็นเงาคนคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าปากซอยเงาที่ว่านี้แกบอกว่าแกรู้สึกได้ดีเลยว่ามันเป็นเงาคนเดียวกับที่ซ้อนท้ายแกมานั่นแหละแกเห็นเงาที่ว่านั้นมันยิ้มมันยิ้มอย่างมีเลสไน มันเหมือนกับจะบอกว่าเอาเหอะข้าให้เองออกไปซื้อของกินก่อนแต่ถ้าเองซื้อของเสร็จแล้วจะกลับเข้าบ้านหรือขี่รถกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> เองเสร็จข้าแน่ มันคงจะแกล้งมานั่งซ้อนท้ายลุงอีกและคงจะหลอกให้ลุงออกแรงขี่หนักๆกลับบ้านแน่ๆแต่ลุงกลัวไง แค่เห็นมันยืนดักรอลุงลุงก็กลัวแทบขี้แตกแล้วขืนขี่กลับไปคราวนี้มันไม่แค่นั่งซ้อนท้ายเฉยๆขืนมันทำอะไรมากกว่านี้หรือหลอกลุงหนักกว่านี้มีหวังลุง กลัวจนตายดีไม่ดีหัวใจลุงจะวายตายเอาง่ายๆด้วยเพราะแค่เจอแค่นี้ลุงก็แทบแย่แล้วกลัวจนทนไม่ได้อยู่แล้วและตอนนั้นตกลงลุงทำยังไงล่ะครับอย่าบอกนะว่าลุงพี่แป้นถามแกหันมามองหน้าพี่แป้น นั่นแหละลุงทำแบบที่เองเข้าใจนั่นแหละ แถมตอนนั้น เองก็ปิดร้านไปแล้วด้วยนะ ไอ้เราจะพึ่งพาก็ไม่ได้ มองไปทางไหนก็ไม่มีใครเลยสักคน สุดท้าย ลุงเลยใจแข็งไปร้านในเซเว่น พอลุงซื้อมาม่าได้ก็ลงมือทำลงมือปรุงมันในร้านนั้นเลย พอจ่ายเงินเสร็จลุงก็ออกมายืนกินมันนอกร้านนั่นแหละ และลุงก็เตะๆอยู่หน้าร้านไม่ยอมไปไหน ไม่กลับเข้าไปเพราะกลัวจะเจอมันอีกลุงได้ มันลงทุนดักรอลุงอย่างนั้นแล้ว แกบอกว่าแกรอจนถึงตีสี่ตีห้านั่นแหละ จนพระท่านเริ่มออกมาบิณฑบาตนั่นแหละ ลุงถึงได้กลับเข้ามาที่บ้านพร้อมๆกับพระท่านมาถึงบ้านลุงก็ไม่ทำอะไรเข้านอนเลย ลุงตื่นมาอีกทีก็เที่ยงแล้วนึกขึ้นได้ ก็เลยออกมาหาพวกเองนี่แหละ ลุงก็กล่าว ว่ามาหาพวกเราเลยเนี่ย ที่แท้แกจะให้พวกเราพาแกไปหาหลวงตาบัวเพื่อจะได้รดน้ำมนต์ เข้าสักหน่อย แกบอกว่าแกกลัวเหลือเกินดีนะที่ไม่เป็นอะไรซะก่อน ตกลงวันนั้นเราเลยพาแก <coughs> ไปหาหลวงตาที่กุฏิและให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ลุงแว่น เวลานี้แกก็กลายเป็นหนึ่งในชมรมคนกลัวผีของพวกเราโดยสมบูรณ์แบบอีกคนหนึ่งแล้วว้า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 ว